กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ทองมีสามดาวสิพาท่านผู้ชมมาหาน้องไม้แก้วอีกครั้งหนึ่งเนาะคะเนาะงวดก่อนกับเขาจังๆค่ะท่านผู้ชมผีแม่ลูกอ่อนมาบอกสี่หกสี่หก งวดนี้ผีแม่ลูกอ่อนมาอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม มายัดเลขใส่มือน้องไม้แก้ว เห็นเป็นเลขสองตัวแดงจึงเคืองเลยค่ะท่านผู้ชม จะเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดก็ไปรับชมกับน้องไม้แก้วพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทอมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังกับน้องไม้แก้วพร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องไม้แก้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องไม้แก้วสวัสดีค่ะ
น่านงัวน้องไม้แก้วครับท่านผู้ชมเนาะ <laughs> งัวน้องไม้แก้วมาแล้วครับ เว้าสู่ฟังนะครับน้องไม้แก้วคือเฮียนแต่ครับเป็นแนวใดก็ครับเรื่องเล่าว
กะผีแม่ลูกอ่อนกลับมาหาอีกแล้วค่ะ
ผีแม่ลูกอ่อนมาหาอีกแล้ว
ค่ะ
ป้าตกคือมาดูเถอะครับ เป็นมาแนวใดครับน้องไม้แก้ว
เพิ่นมาผู้เดียวค่ะ
มาผู้เดียวเนาะ
ค่ะบ่ได้พาลูกมานำ
โอ้ยมาผู้เดียวครับผม
ค่ะ
เพิ่นอยากได้อีหยังครับเที่ยวนี่
เพิ่นเที่ยวนี้เหรอค่ะ เพิ่นก็อยากได้ตามปกติค่ะ
โอ้ยอยากได้ส่วนบุญคือเก่า
ค่ะ
อืมครับผมเอาบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังเนาะส่วนบุญส่วนกุศลนี่ก็สิทำให้ตลอดเรื่อยๆแหละครับ เพิ่นมาแนวใดครับบัดเพิ่นมาบอกเลขอยู่ซั่นบ่ครับ
ค่ะ เพิ่นมาบอกเลขอยู่ค่ะ
อืมครับผม
เพิ่นเขียนเลขใส่ในมือค่ะ
เขียนเลขใส่ในมือให้เลย
ค่ะ แต่ว่าบ่แม่นค่ะ เขียนเลขใส่ในมือเพิ่นค่ะ
เขียนเลขใส่ในมือเพิ่น
ค่ะ
อืม
แล้วก็ยัดเลขใส่ในมือหนูค่ะ
โอ้เอาเลขเขียนเลขใส่ในมือเพิ่นไว้แล้วแล้วก็เอาเลขมายัดใส่ในมือน้องไม้แก้ว
ค่ะ ค่ะ
อืมครับผม เป็นเลขสองตัวหรือสามตัวล่ะครับ
สองตัวค่ะ
สองตัวเนาะอุ้ยตัวไหนครับน้องไม้แก้วตัวไหนครับ
ค่ะ ห้าศูนย์ค่ะ
ห้าศูนย์
ค่ะ
โอ้ยห้าศูนย์ครับ เอฟ ซี เนาะแล้วสามตัวเพิ่นเขียนบ่ครับ
บ่ได้เขียนค่ะ
อืมบ่ได้เขียนเนาะ ตัวเก่าเพิ่นบอกตัวไหนครับสามตัวจำได้บ่ครับที่เพิ่นมาหา
จำได้อยู่ค่ะ
ตัวไหนครับ
สี่แปดห้าค่ะ
สี่แปดห้าเนาะรอบก่อนเนาะ
ค่ะ
ครับผมท่านผู้ชมสี่แปดห้าเด้อเลขสามตัวสี่แปดห้าเลขสองตัวห้าศูนย์ครับเดี๋ยวเบาแอมเราตรงกับทีมงานสิจดไว้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งเนาะ ครับโอ้ยง่วงลงไม้แก้วจักตัวละครับนี่
กะ นับบ่ค่อยได้ค่ะเนาะ
โอ้หลายตัวเนาะอืมหลายตัวครับท่านผู้ชมแนวบรรยากาศ
ค่ะ
ทงไฮ่ทงหน้าถือว่าบรรยากาศดีครับท่านผู้ชมอันนี้แหละครับผมคุณนะ เนื้อที่กว้างก็ครับ เอฟ ซี โอ้เข้าท่าเข้าท่าครับ ฝันแม่นเนาะน้องไม้แก้วเนาะครับเนาะ อืมเป็นเด็กน้อยที่มีเส้นครับท่านผู้ชมเนาะถูกเลขตลอดครับ ถูกนักซ้ำแต่ละงวดแต่ละงวด ถูกทั้งบ้านก็ว่าได้เนาะครับ เอฟ ซี เนาะต้องตัดเลนนำครับเลขน้องไม้แก้วนี่ต้องตัดเลนนำเบิ่นว่าสิให้ตรงๆเลยเนาะน้องไม้แก้วเนาะ
ค่ะ
ยิ่งเทื่ออาจสิสลับกันออกก็ได้ครับท่านผู้ชม
งวดก่อนกับเขาเนาะค่ะเนาะสี่หก
หรือว่า งวดก่อนนี่ สี่หกก็ตัดเลนก็ถือว่ามีโชคมีลาภครับ งวดนี้ห้าศูนย์จังๆเลยเห็นชัดเจน
ค่ะ
ตัวสีไหนครับ
สีแดงค่ะ
สีแดงจึงคืงเลย
ค่ะ
นี่ล่ะครับท่านผู้ชมเนาะเอาลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งครับท่านผู้ชมเนาะ เป็นจังไดครับ อัน ความเคลื่อนไหวของอ่าลูกเพิ่นบ่มาหาจักเทื่อบ่ครับ
กะมาหาอยู่ค่ะ
นี่ล่ะครับงัวน้องไม้เกี่ยวเพิ่นก็มาวนมาเวียนกับเจ้าของเพิ่นตลอด <laughs> นะครับ เอฟ ซี เนาะเพิ่นน่ะยืนท่านะครับท่านผู้ชมยืนท่าเจ้าของอยู่นี่ เอาครับท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยว ให้น้องไม้แก้วไปพักผ่อนครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเพิ่นไปพักผ่อนก่อนเดี๋ยวเบาแอมเราทงสิจดตัวเลขไว้แคปหน้าจอครับขอบคุณครับน้องไม้แก้วขอบคุณครับสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะน้องไม้แก้วขอบคุณค่
สวัสดีค่ะสวัสดี
ับครับ
ะ
ค่ะ
ผมครับผมเนาะ
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของน้องไม้แก้วค่ะท่านผู้ชมผีแม่ลูกอ่อนมายัดเลขใส่มือน้องไม้แก้ว เห็นเป็นเลขห้าศูนย์แดงจึงเคืองเลยค่ะท่านผู้ชมห้าศูนย์ห้าศูนย์แล้วก็รอบแรกที่มาติดตามน้องไม้แก้วนะผีแม่ลูกอ่อนก็มาบอกสี่แปดห้าสี่แปดห้างวดก่อนกับเขาจังๆเนาะค่ะท่านผู้ชมสี่หกสี่หกงวดนี้งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกก็ขอให้มิโชคมิลาภกับน้องไม้เนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ท่อมีสามดาวกัสิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเบิงของดีกระเบาแอมลาทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ